เคมาอยู่กับรายการ
ในที่สุด
ยู เอ็ม Channel นะ
คณะกรรมการทั้งสามท่านก็ได้
วันนี้มารีวิว
หกสิบคนสุดท้าย
เลโก้
ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าสู่รอบต่อไป
ของ เอสวาย และดี คิว
และตอนนี้
อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้ก็มีแค่นี้นะ
มาถึงนาทีสำคัญของการประกาศผลแล้วครับ
ดูเลยนะ ก็จะแค่เวนอม
สวัสดีครับ
เวนอมที่ใส่ตรงนี้ไม่งั้นใส่ด้านหลังมันยืนไม่ได้
มายืนอยู่ตรงนี้ถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วครับแต่การจะเดินทางไปข้างหน้าต่อไปนั้น
โอเค จะมารีวิว ตัวแรกเลย
มันจะเป็นอย่างไรก็ต้องว่ากันอีกที
โนวา
พร้อมฟังผลการตัดสินไหมครับ
เป็นเอสวาย
งั้นมาฟังกันเลยครับ
นะโนวา ไม่ได้เอากล่องมาให้ดูนะ โอ้ยแป๊บหนึ่ง โต๊ะสั่น ดึง ต่อไปก็ตัวที่ กัปตันภูมิรีวิวอยากได้นะ ก็ คือ
ผ่านเข้ารอบ หกสิบ ครับ
Galaxtus นั่นเอง เนี่ย Galaxtus นะฮะ ด้านหลังก็สกินได้ นี่นะนาง Galaxtus นั่นเอง เนี่ย ช่างมันอะขี้เกียจ นี่ก็จะเป็น Hawkeye Classic เป็นการ์ตูน นี่ก็ Hawkeye ชุดหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ ก็ ถึงเวลาแล้วเนาะที่เราจะต้องมา
อืม
ตัดสินกันจาก สี่ร้อยคน
ก็
เราจะคัดเหลือแค่หกสิบคนเท่านั้น
นิดเดียวนะไม่มีอะไรมาก
เห็นความตั้งใจของทุกคนนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นแค่นี้หน้าข้างใน
แต่ ไม่สามารถนำพวกคุณเข้าไปทั้งหมดได้
ต่อไป เป็นยี่ห้อดีคูบ้าง
ถึงเวลาตัดสินแล้วค่ะ
ยี่ห้อดีคูก็จะเป็นนี่มาเลย Red Hulk Red Hulk นั่นเอง ก็เก่าแล้วล่ะ ซื้อมา ซื้อมานะ ต่อฮักไปแล้วลืมรีวิวนะ ลืมเลย
ทั้งห้าท่านไม่ผ่านค่ะ
โอเค
ไม่ผ่าน
เดี๋ยว
กลับมาใหม่นะครับ
แล้วก็มารีวิวกิน อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ
จะมาต่อเรดฮักด้วย
จาก สี่ร้อย คนที่เราเลือกพวกคุณเข้ามา
วันนี้จะมาต่อเรดฮักนะ จะเป็นเอา part สองแล้วกันที่มาต่อเรดฮัก
คือเราชอบแล้ว แต่ด้วยกฎเกณฑ์กติกาของรายการจากสี่ร้อยเราต้อง
งั้นสำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ